ที่หวานจะได้เจอคนรักของหวานคนนี้นั่นก็คือคุณลีมินโฮนั่นเองค่ะ
คุณลีมินโฮ
สวัสดีครับ อีมิโนครับ
ตื่นค่ะ ยังไงคะคุณ Hwanjeab
I love you
ต้องขึ้นเวทีแล้วทำให้ได้ ก็บิดเบียดหน่อย
เบียดเบียดเบียดนิด
อยู่ได้ไง
รู้ได้ไงว่าเขาชอบ
ก็เคยอยากเป็นเมียเขาไง
จบมา
โอ้ก็หล่อลูกหันไปสบตาพอดี
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หวานตื่นเต้นและรอคอยมาแบบเขาเรียกว่า 6 ปีกว่าเลยกับการที่หวานจะได้เจอคนรักของหวานคนนี้นั่นก็คือคุณลีมินโฮนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเจอกับผู้โชคดีที่มาร่วมในงาน ซึ่งเดี๋ยวหวานจะเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยโดยรอบเนี่ยของเบรกแรกในช่วงเช้าให้ดูด้วยแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยก็จะมีน้องดิวพี่คริสน้องพิมพ์แล้วก็มีดาราอีกเยอะแยะหลายท่านนะมาเดินพรมแดงแล้วก็คุณลีมินโฮก็จะเดินด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะทั้งหมดในรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะบอกว่าที่นั่งของหวานเนี่ยก็คือดีมาก ขอบคุณคุณปุ๊เป้และคุณแตงโมด้วยที่เป็นช่วยแบบทำธุระให้ทุกอย่างเลย ก็คือเห็นนะ ก็คือชัดอะน้ำตาไหลได้ คือถ้าอยู่ดีๆเขามีกันแบบให้ผู้โชคดีได้ขึ้นไปถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ย แล้วอยู่ดี เป็นเราได้ขึ้นไปเราทำไงอะหวานร้องไห้เลยนะดิวเคยพาไปดู fan meet ลีมินโฮก่อนเขาเข้ากรมใช่ปะแล้วดิวซื้อตั๋วแบบยิ่งใหญ่มากให้ไฮทัช2 วันซ้อน หน้าเขาไม่มีรูขุมขนเลย ตาเขาวิ้งเป็นประกายมากหวานยังจำภาพวันนั้นได้อยู่เลยคือแบบ เขาหล่อมากจริง
อันนี้นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เจอตัวจริง
ก็น่าจะ 6-7 ปีแล้วว่า แล้วตอนนี้นะคะ หวานก็อยู่กับพี่เกตมินโฮหรือว่าทุกคนรู้จักว่าพี่เกตนี่คือเป็นแฟนคลับตัวแม่ของลีมินโฮเลย สวัสดีค่ะพี่เกต
สวัสดีค่ะ
ตามลีมินโฮมากี่ปีแล้วคะ
14 ปีกับ15 ปีแล้วค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาน่ารักอ่ะแล้ว nice
พี่เกตชอบเขาจากเรื่องอะไรอ่ะ
F4 ค่ะ
วันเนี้ยเขามาเนี้ยพี่เกตไม่เจอเขานานยัง
เดือน
แล้ว6 เดือนก่อนเจอที่ไหน
ไป food support ค่ะ เรื่องซีรีส์เรื่องใหม่ Arc the Star ที่เกาหลี
อ๋อไปเป็นผู้ support ด้วยแล้วได้เจอเขาไหมคะตอนนั้น
ได้เจอ
แล้วเขาจำพี่เกตได้ไหม
จำได้
15 ปีต้องจำได้อยู่แล้วเนาะแล้วพี่เกตประทับใจอะไรตรงไหนของเขาที่สุดเวลาที่เราเจอกัน moment ไหนครั้งไหนอะไรเงี้ย
จะแบบว่ายิ่งแฟนคลับแบบรุ่นเดิมๆเก่าๆอะเขาก็
จำได้
จะยิ่งจำได้แล้วก็แบบว่ารอยยิ้มความเป็นกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ยดูนอบน้อม
ไม่แต่มินโฮเขาจะน่ารักตรงไหนรู้ป่ะพี่เกตตอนที่หวานเริ่มตาม แล้วเราไปในกรมอ่ะ
อืม
แฟนคลับให้ลูกอมให้สเปรย์ให้อะไรเขารับหมดจริงๆอ่ะมันประทับใจเราแล้วมันทำให้แบบ moment เล็ก ๆ แบบเนี้ยมันก็อยู่ในใจเราขอบคุณค่ะพี่เกตสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณลีมินโฮค่ะ
5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับ อินโฮครับ
แค่บอกว่าสวัสดีครับริมทวง ช่ำละ
ค่อนข้างดึกค่ะ แล้วก็มีแฟนๆมาต้อนรับมา
เขาหล่อมากเลยอะค่ะ
มั่นใจในความหมายที่ขอบคุณผู้คนจำนวนมากมาย
아니 근데 60년 만에 보는데도 다들 너무 그대로셔가지고.
จะร้องไห้
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
น่ารักอ่ะ
เราได้โชว์ว่ามันไม่มีอุปสรรคด้านภาษา ยังไงคะคุณ Hwanjeab
โอปอให้แสงละ
แชร์ได้ไหมว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างแขกเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านคะคุณลีมินโฮ
ลีมินโฮได้มองมาทางเราละ
เดี๋ยวคุณลีมินโฮจะทำการ หยิบสุ่มผู้โชคดีแต่จะสามารถมีภาพคู่
พี่ไผ่ถ้าได้กูโทรให้ฉันนะ
Thank you G
อ๋อ
แถว G ยกมือขึ้นค่ะ U ค่ะ U ยกมือค่ะ
อยู่
U U 7
จบ
ค่ะ
เราคงหมดบุญแล้วพี่ไผ่
ตายแล้ว
อยาก
B บอ
เยอะ ไม่ใช่อีกแล้ว คนสุดท้ายละ
Thank you โอ้เลข P ค่ะ P อะไร
อ๋อ อะแล้ว
P ค่ะ
อ้าวผิดตายแล้ว ฉันได้นั่งที่ดีแต่ฉันไม่ใช่ผู้โชคดี
เราล็อกตัวให้ ทุกคนขยับเข้ามานะคะ ขยับเข้ามานะคะ 하나 둘 셋เย้ ขอบคุณค่ะ
감사합 니다. 울산 많이 사 랑해주세요.
ขอบคุณค่ะ รักอัลฟาราบีแบรนด์เยอะๆนะคะ
และนี่นะคะก็คืออาจารย์ออนเป็นผู้ที่ทำให้หวานรู้จักลีมินโฮแล้วก็บ้าคลั่งเล่าเหตุการณ์หน่อยว่าเกิดจากอะไร
ตอนนั้นน่ะเราไปถ่ายละครเรื่องเมียหลวง
ไม่ใช่เราพี่คิดพี่จุ๋ย
เออ ไปถ่ายละครที่เมียหลวงที่เมียหลวงที่เมียหลวงแล้วก็
ไปถ่ายละครที่เกาหลีเรื่องเมียหลวง วันนั้นน่ะที่เราไปถึงเกาหลีเนี่ยเป็นวันที่ละครซีรีส์เรื่อง
เออ
The Legend of the Blue Sea เนี่ย
นางเงือก
on air ครั้งแรก
แล้วหวานก็ไม่รู้เรื่อง แต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ออนกับพี่เป็ดสไตลิสต์เนี่ยก็คุยกันใหญ่เลยคุยคุยคุยว่าพระเอกหล่อมากนางเอกสวยมากเสื้อผ้าสวยมาก
แล้วเขาก็เลยเปิดย้อนหลังให้ดูเท่านั้นเลยบ้าไปเลย
จนวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีละ
ก็น่าจะ10 ใกล้10 แล้วเนอะโอ้หวานก็รักของหวานคนเดียวมาเกือบ10
10 แล้วนะ10 แล้วเออ
ปีเห็นไหมหวานคนรักมั่นคงจารย์รู้จักลีมินโฮตั้งแต่ตอนไหน
เป็น10 กว่าปีแล้ว ก่อนที่เขาเล่นเรื่อง FO
โอ้นานมาก
ใช่ ใช่
แล้วชอบเรื่องไหนของเขาที่สุด
ดีแอร์
อุ้ยเหมือนกันเลย เราไปดูกันหวานกันเราจะต้องบ้าคลั่งกันสุดๆเพราะว่าเมื่อวานนี้ภาพที่สนามบินออกมาคือหล่อมาก
6 ปีกับ18 หรือ 28 วันนี้แหละที่เขาไม่ได้มาเมืองไทย
นี่เห็นไหมนี่ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องเพียง จะบอกว่าน้องเพียงเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักกับหวานตั้งแต่ตอนที่หวานชอบลีมินโฮใหม่
น้องก็จะคอยส่งนู่นส่งนี่มาให้หวานตลอด
ๆชอบลีมินโฮตั้งแต่ ไหนแต่ไรมา
ก็ตั้งแต่ F4 เลย
เออส่วนใหญ่คนชอบตั้งแต่ F4 กันเนาะ
เริ่มมาเจอครั้งแรกก็ตอนที่มาเปิดงานร้านเคียวโชแล้วก็มีคอนเสิร์ตปี 2014
นี่
หลังจากนั้นก็คือต้องเจอให้ได้ทุกปี
ที่ผ่านมาเนี่ยน้องคนนี้นะแบบผลักดันหวานสุดๆคุณน้องเพียงมากๆจริง
จริงๆอ่ะต้องขอบคุณพี่หวานดีใจมากเลยที่แบบพี่หวานเนี่ยอยู่ในวงการแบบนี้ใกล้ชิดดาราศิลปินอยู่แล้ว แต่ก็ยังแบบชื่นชอบ
ก็เป็นติ่งโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักแรกรักแรกสับปากรักแรก
สับปาก
รักแรก
โมสบายดีไหมพี่ดิวอะ
รักแรกพี่หวานเขา
ใช่
โอ้โห
อ๋อเป็นไง
เขาบอกให้ใส่ยาว ลูกฉันก็คือ ยาวสุดแล้วผิดตรงไหนคะอันนี้คือยาวที่สุดแล้ว
ไม่ใส่
พอดีเป็นคนขาสั้นใส่ยาวไม่รอด
เมื่อกี้กูถามอะไร
อ๋อพี่คริสมีแฟนไหมถ้าไม่มีคือวันเนี้ย
ทำไม
ต้องขึ้นเวทีเราทำให้ได้
ทำให้ได้ทำยังไงไหนเล่าสิ
คือดิวก็ไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นผู้ชายแบบไหนเขา
ข้างๆก็บิดเบียดหน่อย
เบียดเบียดเบียดนิด
เห็นไหมคนมีลูกมีผัวประสบความสำเร็จในชีวิตมาสอนนี่อีกทีนึง
ยิ้มยิ้มอย่ายิ้มกว้างมาก
อย่ายิ้มกว้างมาก
เออ
โอ้แล้วถ้าสมมติลีมินโฮก็ชอบขึ้นมาทำไงอีกี
อ๋อ
บินเลยค่ะ
กูอยู่เกาหลีกันแล้วค่ะ แล้วเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นผู้ชายอยู่บ้านเล่นเกมแต่เป็นคนดี
ไม่ติด
พอไปกินพร้อมจะเล่นเกม
ไม่เพราะเป็นคนพร้อมอยู่บ้านเหมือนกัน
อยู่ได้ไง
ว่าเขาชอบ
ก็เคยอยากเป็นเมียเขา
จบมา
อ้าวถ้าแม่ได้จริงๆอ่ะ
ถ้าเบียดได้บอกเลยเปลี่ยนที่อยู่
หรือถ้ามีแฟนอยู่ก็ทิ้งแฟนเถอะ
ใช่ก็คือไปเลยไปอยู่แล้ว
พี่กิ๊กรู้จักลีมินโฮตอนไหน
รู้จักตอนที่ Hwanjeab กับลูกดิวไปหา แต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้ว 6 ปีกับ 28 วันที่เขาไม่ได้มาเมืองไทย
โอ้โหเป๊ะ
แคปชั่นกูลงเมื่อกี้
ใช่ฉันได้ยินในรถ
พี่ดิวรู้จักมินโฮตั้งแต่เมื่อไหร่
ดิวว่าดิวรู้จักก่อนพี่หวาน
แน่นอนเธอรู้จักก่อน
จากซีรีส์อะไร
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
The Air หรืออะไร
อ๋อ
คือดิวตามดูทุกเรื่อง
The Air มันมาก่อน
คือดิวดูทุกเรื่องที่เขาเล่น แต่ตอนเนี้ยดิวก็ต้องพูดจริงๆว่าดิวก็แบบ
ห่างห่าง
ก็ชอบเขาอยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบเท่าเหมือนเมื่อก่อนเลยที่ชอบที่ผ่านมาคือมีความหวังว่าอยากได้เขาเป็นแฟนจริงๆ
ขอพูด
ใช่เพราะนางเคยบอกรายการลูกกอล์ฟไง I want to be my man นะ
You love him basically, Lee Min Ho.
Yeah. I just want him to be my man มันไม่ใช่แบบการแบบ
มันไม่ใช่แค่ดารา
มันไม่ใช่แค่การกรีดดารา คืออยากได้เป็นผัว
พี่หวานบอกว่าน้องคีมน้องดิวอ่ะเขาไปต่อแถวเจอจับมือกับลีมินโฮแล้วน้องดูชุดเขาดูชุดเขา
จะมีการ direct IG หากูไหมวะ
หนูต้องแต่งตัวให้โดดเด่นที่สุดเขาจะได้จำหนู
มันโดดเด่นจริงๆหนาวมากอีดิวใส่กระโปรงสั้นแล้วใส่
ชอบมาก
fur สีขาว
พี่หวานพูดว่าให้พูดคำว่าอะไรปะไทยแลนด์
อ่ะลูกพี่มาแล้ว
ไหนคะลูกพี่ ลูกกอล์ฟตอนนี้ลูกกอล์ฟมาก็
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่รายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะเป็นยังไงคะความรู้สึกได้มาเจอลีมินโฮ
ก็ตื่นเต้นค่ะเอาจริงๆอ่ะคือ
เคยดูซีรีส์เขาหรือเปล่า
เคยดู
เรื่องเอาแล้วเอาแล้ว
F4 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 ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนักเรียนอ่ะแต่จำไม่ได้ที่แบบ
The Air
ใช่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 เรื่องนั้นจริงๆอ่ะเราไม่ได้แบบว่าเป็นแบบโหแฟนคลับตัวยงเลยขนาดนั้นแต่เราคือเราก็ชื่นชมว่าแบบเอ้ยเขาก็แบบหล่อ
แต่พี่เคยอยากเป็นแฟนเขาเลยนะ
จำได้
พี่ยังไม่ได้อยากเป็นแฟนเขา
พี่โอปอค่ะจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรเธอนั่งยองๆตรงนี้ฉันตกใจมากนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะและขอเสียงปรบมือกับคุณลีมินโฮค่ะ
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉.
แต่หล่อมากจริงนะคะ โอ้ก็หล่อลูกหันไปสบตาพอดี
ที่ทุกคนผ่อนคลายในนี้นะคะ
ชอบบรรยากาศที่ทุกคนผ่อนคลายในนี้นะคะ
เป็นยังไงคะหลังจากที่ได้เห็นเขาตัวเป็น
ตลกมากก่อนที่หนูจะโดนส่งขึ้นไปบนเวทีก่อนที่เขาจะประกาศชื่อหนูไอ้สองคนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เป็นกำลังใจให้แม่ แม่ขึ้นเบียดเบียดอย่าลืมเบียดนะ
ทำไม่ได้แล้วพี่เพนก็ตอบว่าไม่ฉันอยู่ไกลจากเขา
ฉันอยู่ไกลจาก
ตาไง
สายตาใช้สายตา
เขาหล่อจริงปะล่ะ
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อ
บอกแล้ว
ก็อย่างที่บอกอะเราก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับไม่ได้อะไรแต่พอเห็นตัวจริงบอกพี่
เออรอ
ละลายละลายละลาย
น้องเล็กที่เรียบร้อยของเราก็หันมาพูดว่าเขาเดินผ่านมาเขาก็เดินผ่านไป
แต่
มองเราเลยเนาะ
แต่ฉันเห็นช็อตสำคัญที่พี่คิดพูดอะไรกับเขาเป็นบริเวณ
เขาพูดกับฉันก่อนเขาบอกว่า thank you แล้วฉันก็เลยหันไปบอกอุ้ย
คือเอาจริงๆเราแต่งหน้ากันเงามากแล้วว่าหน้าเขาเงากว่าเราอีก
หน้าเขาดี
ก็บอกพิมพ์ว่าแบบ
เหมือนฉาบเอาไว้เลย
ฉาบเอาไว้เลยอ่ะ
แต่ฉันได้จับมือเขาด้วยนะ
อ๋อแอมก็ได้จับค่ะ
อ้าวเขาก็เดินมาเหมือนจะผ่านหวานแล้วบอกก็เลยถือโทรศัพท์อยู่ก็เลยยื่นไปอ้าวเขาเดินพุ่งมาจับมือฉัน
หันไปสบตาพอดี
เขาคงคุ้นกลิ่นที่เคยจับเมื่อ6-7 ปีก่อน
โอ๊ยดิว
ดีใจมากวันนี้กูตายตาหลับแล้ววันนี้
แป๊บนึงเห็นไว้แล้วก็หันไปหาพิมว่าเออนึกถึงสามีที่บ้านนึกถึงที่บ้านไว้กูอยากจะออกอาการเยอะ
หันไปหาพิมพ์ว่าใจรักใจรักหัวกลมๆ
ใจรักใจรักพี่ดิวว่าพี่ดิวคือหันมาแบบใจรักหัวกลมๆ
หันไปท่องสะกดจิตตัวเองเลยอ่ะ
น้องแบง
พูดหล่อมาก
หล่อไหมหล่อไหม
ใช่ครับ
ลีมินโฮไม่ใช่ลีมินโฮหล่อไหม
หล่อหล่อหล่อ confirm หลายคนอ่ะไปแล้วค่ะประเดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปสัมภาษณ์นักข่าวต่างๆด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย